รูปที่แกลองก็โอเคอยู่ แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวนะหนูดูรูปเก่าจำไม่ได้
ดอกตูมสวยมากเลยที่วันส่งมา
ใช่ดอกตูมสวยแต่ว่าดอกใหญ่ก็ยังแบบเหมือนเส้นมันยังมีขนาดเท่ากันอยู่นิดนึง แต่ว่าก็ ดูจาก รูปก่อนๆก็โอเคค่ะ โอเครูปดูจากรูปก่อน ก็มีพัฒนาการที่โอเคขึ้น แต่ว่าสีมันโดดไปนิดนึงคือหมายถึงว่า ตัวเขียว กับชมพูอ่ะมันไม่มีสีที่มันไป balance กันเพิ่มความ balance ของภาพอะค่ะ ควรจะมีสีชมพูเข้าไปแตะด้านนอกนิดนึงอาจจะเป็นตรงเงาก็ได้หมายถึงว่าตรงที่มันสว่างอ่ะเราอาจจะเอาสีชมพูเข้าไปทิ้งไว้ แวบๆก็ได้ค่ะมันจะทำให้ภาพกลืน แล้วก็เพิ่มใบได้อีกนิดนึงได้ แล้วก็ทิ้งสีขาวไว้ข้างบนก็สวยดี ตรงใจดอกทำค่อนข้างสวยอยู่นะคะของพี่วัน รูปนี้เห็นป่ะเนี่ยอันนี้ค่ะรูปแกส่งมา
ต้องดูใน
ใช่ของหนูมีเครื่องนึง
อ๋อเออใช่ใช่พี่กำลังหาอีกเครื่องมาเปิด
โอเค รอลองบอกพี่วันรอลูกใหม่อยู่นะคะ
<laughs>
ไม่ได้ทวงนะไม่ได้ทวง
ไม่ได้ทวงนะแค่จิก
ไม่หรอกก็คืออย่างภาพที่ส่งมาภาพรวมก็คืออย่างสีชมพูมันโดดไปมันยังไม่มีสีชมพูเข้าไปในสีเขียวที่เป็นพื้นแล้วก็ถ้าเราไม่เอาเข้าไปผสมตรงใบเนี่ยเราอาจจะไปทิ้งไว้ตรงที่สว่างอย่างตรงเนี้ยรูปของแกเนี่ยมีตรงที่สว่างตรงนี้ เนี่ยด้านนี้มันจะขาว
อืม
ด้านนี้มันจะขาวเราสามารถสีชมพูไปทิ้งไว้นิดหนึ่งได้ทำให้ภาพมันกลืนกันอ่ะมีความกลมกลืนกันนะไม่งั้นมันชมพูมันจะโดดอยู่เลย แล้วก็มาเอาเป็นของพี่ดาก่อนนะพี่ดาส่งก่อน
<laughs>